เอ่อเวลาเรานึกถึงผีเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะในหนังในเรื่องเล่าเนาะภาพจำส่วนใหญ่เลย มักจะเป็นอะไรที่มันลอยลอยๆเท้าไม่ติดพื้น เคลื่อนไหวไปมาในอากาศ ไม่ได้เดินเหมือนคนเราๆท่านๆเนี่ยค่ะ เคยสงสัยกันไหมคะว่า เอ๊ะทำไมภาพจำผีต้องเป็นแบบนี้ มันมีเอ่อเหตุผลอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่าคะ
อืมเป็นคำถามที่น่าสนใจมากเลยครับ เพราะว่ามันเชื่อมโยงกับเอ่อทั้งความเข้าใจพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์เลยนะครับ แล้วก็เรื่องความเชื่อวัฒนธรรมจิตวิทยาด้วยเหมือนกัน วันนี้เราจะลองมาคุยกันเรื่องนี้ดูครับ ลองสำรวจแนวคิดต่างๆเนาะที่พยายามจะอธิบายเรื่องผีลอยเนี่ยจากข้อมูลที่เรามีกันครับ
เยี่ยมเลยค่ะ งั้นเริ่มจากข้อสังเกตง่ายๆก่อนเลย คือภาพผีลอยเนี่ยมันแพร่หลายจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะวัฒนธรรมไหนๆก็ตาม ดูเหมือนจะเป็นภาพสากลไปแล้วเนาะ
ใช่ครับ ใช่ นั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเลย ถ้าเราลองมองผ่านแว่นของฟิสิกส์เอ่อกฎพื้นฐานข้อหนึ่งเลยคือแรงโน้มถ่วง ถูกไหมครับ ซึ่งมันจะดึงดูดทุกอย่างที่มีมวลลงสู่พื้นโลก ทีนี้การที่วัตถุอะไรสักอย่างมันจะลอยอยู่ได้เนี่ย มันต้องมีแรงอะไรบางอย่างมาต้านแรงโน้มถ่วงนั้น ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าแรงลมพยุง แรงดันน้ำหรืออาจจะเป็นสนามแม่เหล็กก็ได้ครับ
อ่าฮะ ซึ่งผีที่เราเห็นเห็นกันในสื่อมันก็ไม่ได้มีเครื่องยนต์ไอพ่นติดหลัง หรือมีลมพายุมาพัดตลอดเวลาอยู่แล้ว งั้นแนวคิดที่ว่าผีอาจจะไม่มีมวลก็เลยเอ่อดูมีความเป็นไปได้ขึ้นมาเลยนะคะ ถ้าไม่มีมวล แรงโน้มถ่วงก็ทำอะไรไม่ได้ ก็เลยลอยได้อิสระถูกไหมคะ
นั่นก็เป็นหนึ่งในคำอธิบายที่ค่อนข้างตรงไปตรงมาตามหลักฟิสิกส์เลยครับ คือถ้าเราตั้งสมมุติฐานไปเลยว่า ผีเป็นสิ่งที่ไม่มีมวล การที่มันจะลอยหรือไม่สัมผัสผืนเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเลย แต่มันก็ทำให้เกิดคำถามตามมาเหมือนกันนะครับว่า อ้าว แล้วถ้าไม่มีมวลเลยแล้วมันจะมีปฏิสัมพันธ์กับโลกทางกายภาพของเราได้ยังไง แม้แต่การที่เราจะเห็นผีได้เนี่ย มันก็นับเป็นปฏิสัมพันธ์อย่างหนึ่งแล้วนะครับ
เรื่องผีลอยไหมคะ เพราะเหมือนมันจะมันกระตุ้นความรู้สึกบางอย่างของเราด้วย
ครับ ในเชิงวัฒนธรรมเนี่ยผีมักจะถูกมองว่าเป็นสิ่งที่เอ่อเหนือธรรมชาติ ไม่ใช่ร่างกายที่มีเนื้อหนัง หรือสิ่งของที่มีน้ำหนักจับต้องได้ อาจจะถูกตีความว่าเป็นพลังงานบ้าง เป็นจิตวิญญาณบ้าง หรือเป็นปรากฏการณ์บางอย่าง ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยการเดินที่ต้องอาศัยขา การสัมผัสพื้นก็อาจจะไม่ใช่รูปแบบการเคลื่อนที่ที่แบบว่าสมเหตุสมผลสำหรับสิ่งเหล่านี้ครับ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ เหมือนเป็นการตอกย้ำความแตกต่างจากสิ่งมีชีวิตทั่วไป แต่แต่ในทางจิตวิทยานี้สิคะ การที่เท้าไม่ติดพื้น มันดูผิดปกติชัดเจนเลย มันส่งผลต่อความรู้สึกเรายังไงบ้างคะ
ใช่ครับ ตรงนี้แหละครับที่น่าสนใจมากๆ เพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยคุ้นเคยกับแรงโน้มถ่วง การสัมผัสพื้นตลอดเวลาใช่ไหมครับพอเราเห็นอะไรบางอย่าง โดยเฉพาะสิ่งที่ดูคล้ายๆมนุษย์ แต่กลับลอยได้เนี่ย มันขัดแย้งกับประสบการณ์แล้วก็ความคาดหวังพื้นฐานของเรามากๆ สมองเราก็อาจจะตีความความผิดปกติตรงนี้ว่า เป็นสัญญาณของสิ่งที่ไม่ปลอดภัย หรือสิ่งที่ไม่ควรจะเป็นไปตามธรรมชาติ ก็เลยทำให้เกิดความรู้สึกแบบขนลุก หรือความกลัวขึ้นมาโดยสัญชาตญาณเลยครับ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แสดงว่าการลอยอาจจะไม่ใช่คุณสมบัติที่แท้จริงของผีเสมอไปก็ได้ แต่อาจจะเป็นเหมือนภาพแทนที่ถูกสร้าง หรือถูกเน้นขึ้นมาในเรื่องเล่าต่างๆ เพื่อกระตุ้นความรู้สึกไม่น่าไว้วางใจ ความแปลกแยก แล้วก็ความน่ากลัว เพราะมันท้าทายกฎเกณฑ์ที่เราคุ้นเคยมาก
มีความเป็นไปได้สูงเลยครับ ที่การลอยจะเป็นเหมือนสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรม ที่ถูกเอามาใช้เพื่อสื่อถึงความเป็นอื่น หรือความเหนือธรรมชาติ แต่ว่ามันก็มีอีกมุมหนึ่งที่น่าพิจารณาเหมือนกันนะครับ คือ หรือว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยผีอาจจะเดิน แต่เราแค่ไม่ได้รับรู้หรือเปล่า
ๆ อืม เดินแต่เราไม่รู้หรอคะ หมายความว่ายังไงคะ เป็นไปได้ด้วยเหรอคะแบบนั้น
ก็ ลองนึกภาพตามนะครับ การเดินเนี่ยมันสร้างร่องรอยบางอย่างเสมอ เช่น เสียงฝีเท้า หรืออาจจะเป็นแรงสั่นสะเทือนเล็ก ๆ น้อยๆที่พื้น ทีนี้ถ้าสมมติว่าผีมีตัวตนที่เบาบางมากๆ หรือเคลื่อนไหวในลักษณะที่แตกต่างออกไปล่ะครับ เช่น เสียงฝีเท้าอาจจะเบามากจนแบบกลืนไปกับเสียงรอบข้างหมดเลย หรืออาจจะอยู่ในย่านความถี่เสียงที่หูมนุษย์เราไม่ได้ยิน อย่างพวกคลื่นเสียงความถี่ต่ำมากๆ ที่เรียกว่าอินฟราซาวด์นะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ หรืออาจจะเป็นการเคลื่อนไหวที่ไม่ไปรบกวนเสียงแวดล้อมในแบบที่เราจะตรวจจับได้ง่าย ๆ อย่างเช่น ไม่ได้ทำให้พื้นสั่นสะเทือน หรือไม่ได้ทิ้งรอยเท้าทางกายภาพไว้เลย
ถูกต้องครับ หรืออาจจะเป็นการเคลื่อนที่ในรูปแบบพลังงานที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่าก็ได้ คือการที่เราไม่เห็นผีเดินเนี่ย มันอาจจะไม่ได้แปลว่าผีไม่ได้เดินเสมอไปนะครับ อาจจะเป็นข้อจำกัดในการรับรู้ของเราเองก็ได้
โห สรุปแล้วจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี่ มันมีหลายแง่มุมมาก ๆ เลยนะคะ คือทางฟิสิกส์เองก็เปิดช่องว่างถ้าไม่มีมวล การลอยก็เป็นไปได้ แต่ก็ไม่ได้ปิดกั้นว่าผีจะต้องเดินไม่ได้
ใช่ครับ ฟิสิกส์เหมือนให้กรอบความเป็นไปได้ แต่ไม่ได้ให้คำตอบสุดท้ายแบบฟันธง ขณะเดียวกันทางจิตวิทยาก็บอกเราว่า ความรู้สึกกลัวหรือความรู้สึกแปลก ๆ ที่เรามีต่อภาพผีลอยเนี่ย อาจจะมาจากสัญชาตญาณของเราเอง ที่ตอบสนองต่อสิ่งที่มันขัดแย้งกับประสบการณ์ มากกว่าจะเป็นคุณสมบัติของตัวผีจริง ๆ โดยตรง
เป็นการผสมผสานที่น่าทึ่งมากเลยค่ะ ระหว่างคำอธิบายเชิงกายภาพกับกลไกทางจิตใจของเราเองนะคะ มันทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามกับสิ่งที่เราคิดว่าเรารู้จริง ๆ ค่ะ
แน่นอนครับ เรื่องนี้มันก็พาเราไปสู่คำถามที่ใหญ่ขึ้นไปอีกด้วยนะครับ
อืม พอพูดถึงเรื่องนี้แล้วมันก็ชวนให้คิดต่อไปจริง ๆ ค่ะว่า ถ้าการเคลื่อนที่อย่างที่เราเข้าใจกันเนี่ย มันผูกพันกับการมีตัวตนทางกายภาพ การมีมวล การสัมผัสสิ่งต่างๆ แล้วสำหรับสิ่งที่อาจจะไม่มีมวล หรือไม่มีกายภาพอย่างที่เราคุ้นเคยเลยเนี่ย มันจะสามารถดำรงอยู่หรือเคลื่อนไหวในมิติของเราได้ยังไงกันแน่ เป็นคำถามปลายเปิดที่ทิ้งไว้ให้เรากลับไปขบคิดต่อได้น่าสนใจมากๆเลยค่ะ